การมาของวิกตอร์ เยอเกเรสจะทำให้อาร์เซนอลเป็นแชมป์ฟุตบอล premierleague อังกฤษนะครับนี่คือความคาดหวังของแฟนบอลอาร์เซนอลจำนวนไม่น้อยครับหลังจากที่พวกเขาเชื่อว่าใน3ปีที่ผ่านมานั้นอาร์เซนอลได้รองแชมป์ก็เพราะว่าขาดศูนย์หน้าตัวจบสกอร์ครับจะพังไปพึ่งตัวของคายฮาวาร์ต กาเบรียลเชซุสที่ไม่ใช่เป็นประเภทโป้งปิดบัญชีจนเกินไปนะครับทำให้ เมื่อมีใครสักคนเข้ามาที่เป็นกองหน้าประเภทแบบนี้นะครับก็จะทำให้อาร์เซนอลได้ถึงฝั่งฝัน แล้วก็เมื่อย้อนกลับไปดูกับสถิติกับการทำประตูของเยอเกเรสตอนเล่นให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนที่โปรตุเกสโอ้โหยิงกันแบบระเบิดระเบ้อเลยครับมีสถิติแบบถล่มทลายแถมมีแฮตทริกใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกด้วยก็เชื่อว่านี่แหละคือกองหน้าที่อาร์เซนอลตามหามาอย่างยาวนานครับแต่เมื่อ ย้ายมาแล้วเล่นไปด้วยกันทั้งหมด7เกม premierleague อังกฤษ2เกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับก็มีเพียงแค่3ประตูเกิดขึ้นเลยมีคำวิจารณ์ออกมาว่าเอ๊ะนี่มันเป็นกองหน้าที่อาร์เซนอลอยากได้จริงๆไหมเขาลืมจิตวิญญาณของเพชฌฆาตการถล่มประตูไปที่โปรตุเกสหรือเปล่าหรือว่านี่เป็นเพียงแค่ของก๊อปเกรด A ที่อาร์เซนอลได้มาแบบเลียนแบบเท่านั้นนะครับจริงๆตรงนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับเยอเกเรสกันสักหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าตั้งแต่แรกๆตอนที่เขาจะย้ายทีมนะครับดีลาติกออกมาวิเคราะห์เรื่องของรูปแบบสไตล์การเล่นแล้วนะครับว่าเยอเกเรสเป็นนักเตะประเภทกองหน้าตัวเป้ามีพื้นที่ให้เขาเล่นเขามีโอกาสจะสร้างจังหวะขึ้นไปทำประตูนะครับแต่กับ premierleague อังกฤษเนี่ยมันคนละแบบกันเลยครับเพราะว่ากองหลังมีคุณภาพการเล่น low block นะครับรับต่ำจะทำให้เขาไม่ค่อยมีพื้นที่ในการเล่นแต่จุดที่เขาจะสร้างประโยชน์ให้กับอาร์เซนอลแน่นอนก็คือเรื่องของการเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าเชื่อมเกมพักบอลจ่ายบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็การดึงตัวประกบนะครับแต่สำคัญสุดครับไม่ว่าเขาจะเล่นในสไตล์แบบอาร์เซนอลหรือไม่ก็ตามเขาต้องมีเวลาในการปรับตัวและคนแรกที่จะส่งลงเล่นในตำแหน่งของกองหน้ากับอาร์เซนอลก็คือคายฮาวเวร์ตซ์เพราะว่าฮาวเวร์ตซ์นั้นเป็นนักเตะในแบบที่อาร์เซนอลชื่นชอบหรือว่าอยู่ในสไตล์อยู่แล้วครับเรื่องของการเล่นแบบ false nine เรื่องของการเคลื่อนที่ต่างๆเรื่องของการช่วย press ทุกอย่างพอเหมาะพอดีอยู่แล้วฝั่งของเยอเกเรสนั้นจะถูกส่งลงมาในช่วงครึ่งหลังหรือว่าหาเกมให้เล่นเพื่อที่จะมีการปรับตัวเข้ากับสโมสรขณะเดียวกันอาร์เซนอลเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง มีแท็กติกใหม่ครับที่จะเป็นการเข้าไปเล่นให้ใกล้เคียงกับเยอเกเรสดังนั้นแล้วก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลนอกจากจะมี pattern ในการขึ้นเกมแบบที่เราได้เห็นอยู่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลกำลังคิดค้นวิธีการใหม่ๆเพื่อที่จะมีการเล่นร่วมกันกับเยอเกเรสได้นะครับผมแถมในช่วงของ pre-season ที่ผ่านมาเยอเกเรสเองกว่าที่จะย้ายทีมนะครับก็ค่อนข้างนานดังนั้นเวลาในการลงเล่นกับเพื่อนร่วมทีมก็ไม่ค่อยเยอะนะครับการปรับตัวที่มันควรจะเกิดขึ้นได้เร็วมันก็ ติดติดขัดขัดทั้งหมดครับสุดท้ายครับคายฮาวเวสมีอาการบาดเจ็บเยอเกเรสที่ต้องใช้เวลากับการปรับตัวก็เปลี่ยนแผนครับเพราะต้องถูกส่งลงสนามตั้งแต่แรกๆนะครับดังนั้นแล้วมันจึงเป็นช่วงเวลาสำคัญของเขากับเรื่องของการลงสนามเรียกความมั่นใจเรื่องของการปรับตัวปรับเข้าสู่ทีมใหม่แล้วก็ทีมก็จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นณตอนนั้นเพื่อที่จะเข้ากับเขาได้เลยนะครับคุณจะเห็นว่าในช่วงแรกๆเนี่ยอาร์เซนอลเองก็เล่นแบบ ไม่ใช่อาร์เซนอลที่เราได้เคยเห็นก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เริ่มที่จะมีความใกล้เคียงกับวิธีการเล่นที่ควรจะเป็นมากขึ้นจากกองหน้าที่กลายเป็นตัวคอยจบสกอร์ทำประตูอย่างถล่มทลายที่ศึกฟุตบอลของโปรตุเกสก็กลายเป็นกองหน้าที่เป็นตัวเป้าเป็นหลักเรียกตัวประกบนะครับคู่แข่งต้องไปรุมป้องกันตัวเขาซึ่งจุดนี้เนี่ยมันก็เป็นช่องว่างที่ทำให้อาร์เซนอลมีพื้นที่ในการเล่นบอลแดนบนที่ดีขึ้นคุณจะเห็นว่าปีกซ้ายของเรานักเตะมิดฟิลด์เบอร์ 8 เบอร์ 10 หรือแม้แต่ปีกขวานั้นจะมีพื้นที่ในการเล่นค่อนข้างมากแถมมิเกล อาร์เตต้าก็จะมีการให้ฟูลแบ็กอย่างริคาโด คาลาฟิโอรีแล้วก็เจรินทิมเบอร์นะครับขยับขึ้นไปเล่นเกมแดนบนเสริมตัวรุกข้างบนในชั้นหน้าวีประโยชน์หลักๆก็คือการที่เยอเกเรสนะครับมาดึงตัวประกบทั้งหมดซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ได้เห็นอะไรในรูปแบบใหม่ๆมากอีกด้วยครับแม้ว่าในส่วนลึกจริงๆเนี่ยทุกคนก็อยากให้เขานั้นเป็นนักเตะทำประตูแบบเดิมก็ตามแต่อย่างน้อยครับณตอนนี้เขาก็มีการสร้างประโยชน์ให้กับทีมแล้วเหมือนกันนะครับผมเพียงว่าเรื่องของการจบสกอร์นั้นก็คงต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งเพื่อที่จะหาจุดลงตัวในเรื่องของแท็กติกของอาร์เซนอลแล้วก็ของตัวเขารวมถึงเรื่องของความคุ้นเคยในการเล่นต่างๆที่ต้องใช้เวลากันสักระยะหนึ่งเหมือนกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันไปนะครับว่าในการถล่มประตูแบบที่เราต้องการนั้นจะเกิดขึ้นกันกับวิกตอร์ เยอเกเรสหรือเปล่าหรือว่าสุดท้ายนั้นจะกลายเป็นกองหน้าที่สร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมทีมโดยที่มีการเล่นในแท็กติกมิติใหม่ๆให้เราได้เห็นมากกว่านี้ครับ